งาทั้งนำตาฝรั่งมีแต่ดอกใหญ่ๆ ไปทางพุ้น ดอกใหญ่ๆเด้งๆดึงๆทั้งนั้นเลย สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK 4289 นะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยายเข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ เอาเก็บเก็บตาฝรั่ง หูหนูใหญ่น่ะ ถืกลมถืกฝน เตะเสะอยู่นะ จะเอาไปทำอาหารสู่กิน ผัดใส่ปอเปี๊ยะก็แซ่บเด้เนาะ หั่นๆผสมกันเข้านะ แซ่บ ดอกใหญ่ดีบ่ นี่พ่อพี่น้องพุ้นน่ะ มาเด้อมาเก็บนำตาฝรั่งพุ้นน่ะ ยังบ่เฒ่าหม่องนี้ <laughs> พอดีพอดีเลยเนี่ย
Oh, sunrise. Love heart, look, love heart here.
<laughs> เอามันหัวใจ โอ้ย ข้อยมาช้าเกินไปพ่อพี่น้อง มันเฒ่าแล้วพุ้นน่ะ หนอนก็ขึ้นแล้ว ยายบ่เอาดอก เหลือแต่ฮอย เอาไว้ให้หนอนเพิ่นซะ เห็ดนางรมค่ะพ่อพี่น้อง ดอกหนุ่มจักอยู่ทางใด เห็นแต่ดอกเฒ่า สงสัยถืกกินไปเบิดแล้ว อ้าว นี่ค่ะพ่อพี่น้อง อยู่ต่ำอยู่ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพ่อพี่น้อง อันนั้นมันอยู่ในป่าอยู่ ถ้ามันอยู่ข้างหนทางจั่งซั้นน่ะ ได้จั่งบ่เก็บ อันนี้มันอยู่ในป่าอยู่ เก็บได้อยู่ค่ะพ่อพี่น้อง อุ้ย ดอกบักใหญ่เลย บ่หลายปานใดค่ะพ่อแม่พี่น้องต้นนี้ แต่ว่าพอได้เก็บอยู่ เอาเก็บเก็บตาฝรั่งเฮา
This one old? Yeah, look old, doesn't it? Have hole in the top. This one there.
เฒ่าก็บ่เอา
This one's okay.
มันหาง่ายอยู่ ก็บ่ง่ายปานใดดอก แต่ว่าก็หาง่ายกว่าเห็ดอื่นๆอยู่ เห็ดหูหนูนะ ดอกใหญ่บ่ค่ะ นะพ่อพี่น้อง
I was lucky.
เบิ่ง เบิ่งเลยค่ะพี่น้อง เทิงต้นไม้นะ
ดึง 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 ดื้อนางดื้อ ดื้อนางดื้อ ดึง โอ้ย
โอ้ย เล่นหลุดมือตกขี้ดินแล้วนั่น เก็บขึ้นมาเด้อ พาจะเล่น จะทำเมนูอะไรดีน้อมื้อนี้ ทำแต่เมนูเก่าๆ คิดว่ามันฝรั่งสิกินบ่เป็น ฝรั่งก็กินเป็นค่ะพ่อพี่น้อง
ต้มยำ ต้มยำ
แต่ต้มยำมันนะ นั่น
Tom you Mr. Sluggy?
เก็บแม่ตาฝรั่งเฮา นั่นละ ฝรั่งก็บ่เคยกินเห็ดนะคะ เฮ็ดให้กินก็กินเด้อ เห็ดอันส้มเห็ดนางรมก็กินเป็นค่ะพ่อพี่น้อง แหนมเห็ดนางรมก็กินเป็น ยายเฮ็ดมื้อนั้นที่ยายได้ดอกเฒ่าๆ ดอกใหญ่ๆ นะ แซ่บ เพราะว่า โอ้ย ตายแล้ว ฝรั่งเจ้ากินเป็นหมด นี่พ้ออีกแล้วเด้อ นี่ โอ้ย กำลังดอกแข็งๆ เลย มันลมเนาะค่ะพี่น้อง มันเลยอยากแห้ง นี่ ดอกน้อยมันเอาไว้ เดี๋ยวมันใหญ่ นี่มันลม นี่ก็เห็ดอิโนกิ เห็ดเข็มทองน้อยๆ นี่ ได้กำใหญ่เติบ ยังอ่อนๆอยู่ค่ะพ่อพี่น้อง มึงเนี่ย ยังบ่ใหญ่เลย ดอกใหญ่ๆ ปึ้งเคิงปึ้งเคิงไปทางใดล่ะคะ หนาวบ่คะ <laughs> จั่งบ่หนาวปานใดนะช่วงนี้ ดอกใหญ่ๆ หูเพอเวอร์เพเวนะ เด้งๆ ดึงๆ ดีขนาดนี้ ยังอ่อนๆอยู่ โอเค เพิ่นดึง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  เก็บทั้งพี่ นั่น เก็บ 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 นี่อีก เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง พาต้นไม้เหาะแล้ว เห็ดหูหนู บ่แม่นเห็ดนางฟ้าจ้ะ พ่อพี่น้อง บ่แม่นเห็ดนางรม งาทั้งน้ำตาฝรั่งมีแต่ดอกใหญ่ๆ ไปทางพุ้น ดอกใหญ่ๆ เด้งๆ ดึงๆ ทั้งนั้นเลย เห็นบ่นี่ นี่ เด้งดึง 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 เนี่ย เก็บ เอากับฟืนไปทางนั้นแล้ว ออกมาเก็บทางนี้ก่อน เก็บแล้ว <laughs> เจ้าว่ายังไงแล้ว เก็บ เนี่ย ได้เก็บให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็ได้ดอก เนี่ย ยกออกมานี่ นี่ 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 พ่อแม่พี่น้อง นี่ เบิ่งนำยายบ่นี่ อุ้ย นี่ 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 วู้ เอาทางนี้ โอ้ย <laughs> ต่อค่ะพ่อพี่น้อง นี่ เห็นดอกงมเอา <laughs> อยู่ทางใดล่ะคะ เบิดละบ่ เห็นละ เห็นแดงๆอยู่ เบิ่งนำกล้อง <laughs> เบิ่งในโทรศัพท์
That's anything. There's too many.
นี่ นะ เบิ่งไปทางน้ำตาฝรั่งทางนั้น เดี๋ยว นั่น เบิ่งไปทางนั้นค่ะพ่อพี่น้อง งาไม้ไปทางนั้น เดี๋ยวยายสิถ่ายทางนี้ให้เบิ่ง แต่ฝรั่งเก็บทางนั้น ปลายไม้มันหก ยายเข้าไปใกล้บ่ได้ นี่ เอาทางนี้ ทางนี้เฮา นี่ โอ้ย อันนี้เฒ่าโพด มาเก็บ มาเก็บเฮา ตาฝรั่งนี่ หม่องนี้บักหลายเลยนี่ ดอกอ่อนก็มี ดอกพอดีเก็บก็มี อู้
It's got a weird, it's got weird.
เก็บออกมา
Might be able to cut them.
เออ เล่นอยู่หั่นล่ะเจ้า นี่ดอกน้อยๆก็ยังมีหลายอยู่ ดอกพอดีเก็บ ดอกเฒ่าแล้วก็มี ดอกนี้ก็เปรียบทุกคนก็เป็นสาว 18 <laughs> อันนี้ก็ 50 ขึ้น อันนี้ก็ 40 ขึ้น <laughs> 60 70 ก็เริ่มจะเหี่ยวไปแล้ว <laughs> แต่ว่าก็ยังเด้งยังดึง 30 ยังแจ๋ว คือเพิ่นว่าแหละ นำทางนี้ หญ้าบังเนาะค่ะ ว่าพี่น้องเห็นบ่ หญ้าบัง น้ำก็มี สุดท้ายก็คือเก่าเด้อค่ะ พ่อพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องยูทูบ Tui In UK 4289 ให้ยายแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ